โอ้ยนอครับ สวัสดีครับวันนี้ ของเด็ดครับของเด็ดของเด็ดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทุกคน นี่นะครับ วันนี้ครับผม มีนี่ครับ หูหมู หูหมูอุ้ยโอ้โห แล้วก็นะครับ เป็นส่วนของหัวนะครับ ส่วนของหัวหมูเลย โอ้ยคีบยาก นี่ อันนี้เราทำการ นึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำไป ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน หลายส่วนเลยนะครับ นี่นะครับ หั่นพริกไว้ก่อน วันนี้ได้เชฟจากคุณแม่นะครับ หั่น ตะไคร้หั่นพริกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ยำแซ่บกันนะครับ ทำการหั่นนะครับตะไคร้ หอมแดงนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มาหั่น หูหมูหรือว่าส่วนใบหน้าของหมูเรานะครับ นี่ครับ โอ้ยหั่นเลยครับ วันนี้ เชฟจากคุณแม่นะครับ เชฟคุณแม่นะทำมา หั่นแบบ ชิ้นเล็กๆนะครับ มันจะได้ เข้าเนื้อนะครับ เข้าเนื้อไม่ได้ต้องเข้าหมู นี่เป็นหมูนะครับ โหลูกกระตาเหรอ ลูกกระตาหรือเปล่า สุดยอดครับเนื้อข้างตาเลยครับโอ้โห กรอบมากครับทุกคน กรอบหรือว่ามีดไม่คมไม่รู้นะครับ นี่ครับ เอาละครับทุกคนเราจะมาเริ่มยำกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นส่วนหมูนะครับที่เราหั่นไว้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับที่ดูไปเมื่อกี้เพิ่มขึ้นมาก็คือมะนาวนะครับ มะนาวที่มาจากสวนหลังบ้านของเราเองนะครับผม แล้วมาดู ส่วนประกอบนะครับ ก็จะมีนี่ครับกระเทียมดองนะครับ แล้วก็ น้ำปลานะครับ ก็อันนี้ครับ พิเศษหน่อยนะครับ วันนี้จะเป็นใส่ พริกหม่าล่านะครับ พริกหม่าล่านะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็ผักชีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มยำกันเลยนะครับผม โอเค เริ่มยำนะครับ น้ำปลาครับผมใส่ลงไป ก็พริกหม่าล่านะครับ นี่ใส่ไปเลย ต่อไปเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาล แล้วก็นี่นะครับ ใส่แต่
กระเทียม
กระเทียมดอง
กระเทียม
กระเทียมดองนะครับใส่ลงไปครับ กระเทียมดองแล้วก็นี่นะครับ ทำการคลุกเคล้านะครับให้เข้ากันก่อน โอเคนะครับขยำได้ที่แล้วก็ใส่เนี่ยครับ ตะไคร้นะครับหั่นฝอยนะครับ หั่นเป็น ท่อนเป็นแว่น <laughs> แล้วก็หอมแดงนะครับ หอมแดงนะครับ นี่นะครับพริกขี้หนูใส่ลงไป
กลัวเผ็ดเยอะไปหน่อย
ใส่ลงไปนะครับ นี่ โอเคนะครับ แล้วก็ขยำอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะเติม น้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาว นี่มะนาว สวยๆเลย โอเคนะครับ นี่นะครับน้ำมะนาวใส่ลงไปเลยครับ สดๆจากสวนนะครับมะนาว นี่ แล้วก็ใส่ ผักชีนะครับ ต่อจากนี้ นี่ครับผักชีใส่ลงไป โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันนะครับ